เปิดตัว Samsung Galaxy A สิบสาม และ A ยี่สิบสาม สองรุ่นใหม่ครบด้วยหน้าจอ Full เอช ดี Plus แบตเตอรี่ที่ชาร์จได้เร็วให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และกล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ครับ Samsung ส่งสัญญาณเลิกแถมหัวชาร์จในซีรีส์ A และซีรีส์ M ซีรีส์จากซีรีส์ของ Galaxy สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ
Let's do awesome with Samsung Galaxy. कुछ नया करें, करा रोज है इरादा, मेरा स्टाइल।
รับชมข่าวสารกันนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาที่ข่าวแรกกันเลย หลังจากที่มีเบาะแสมาพักใหญ่แล้วแหละเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy A สิบสาม และ Galaxy A ยี่สิบสาม สองมือถือตระกูล A Series ที่มีการปรับโฉมดีไซน์ใหม่ แล้วก็สเปคที่น่าสนใจมาหลายรุ่นนะครับ มาที่รุ่นแรกก่อน Samsung Galaxy A สิบสาม มาในดีไซน์ที่คล้ายกับรุ่นพี่โดยหน้าจอมีการจัดเรียงกล้องในลักษณะของตัว L ที่มีกล้องทั้งหมดถึง สี่ ตัวนะครับ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้า ล้าน Depth Sensor สอง ล้าน และ Macro สอง ล้านพิกเซล พร้อมกับกล้องหน้านะครับที่มีมาให้ในความละเอียดที่ล้านพิกเซล ซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะมีในเรื่องของดีไซน์หน้าจอเป็น Infinity V Display ขนาด หกจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus กระจกเป็น Gorilla Glass ห้า นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง หน่วยประมวลผลที่ใช้เป็น Exynos แปดห้าศูนย์ ให้ แรมมา หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง สิบห้า วัตต์ Fast Charging Android สิบสอง และ One ยู ไอ สี่จุดศูนย์ ครับ ต่อมาอีกหนึ่งรุ่นคือ Galaxy A ยี่สิบสาม ครับ ตัวนี้มาในดีไซน์ที่คล้ายกัน แต่ในส่วนของกล้องที่นูนออกมาเนี่ย จะมีการนูนออกมาจากตัวเครื่องเล็กน้อยนะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดหก นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Gorilla Glass ห้า นะครับ Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ RAM แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง ยี่สิบห้า วัตต์ Super Fast Charging Android สิบสอง One ยู ไอ สี่ กล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้า Depth Sensor สอง แล้วก็ Macro สอง ล้านพิกเซล รวมถึงเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องครับ Samsung Galaxy A สิบสาม และ Galaxy A ยี่สิบสาม นั้นจะมีทั้งหมด สี่ สีมาตรฐานนะครับ ได้แก่สีฟ้า สีส้ม สีขาว สีดำนะครับ โดยรุ่นของ Galaxy A สิบสาม จะเปิดให้สั่งจองล่วงหน้าในบางประเทศในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาทครับ พร้อมกันยังมีการผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยจะเปิดตัวในช่วงไหนอะไรยังไงในบ้านเรานะครับสำหรับ Galaxy A ยี่สิบสาม นั้นยังไม่มีการเปิดเผยราคาและการวางจำหน่ายออกมาที่แน่ชัด เดี๋ยวไว้มีข้อมูลมาประกาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อะไรที่ทำให้พวกเขาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด
ครับผมวันนี้มาขายหมวกครับเริ่มเลยนะฮะ
มาต่อกันที่ข่าวที่สองครับตามวิสัยทัศน์ของ Galaxy for the Planet
อันนี้ครับนี่พามารีวิว
ของ Samsung เกี่ยวกับแผนในการรักโลกอย่าง
หมูสะเต๊ะนะครับนี่
ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน
ยั่งยืนนะครับ หวังที่จะลดการปล่อยมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ลดความสิ้นเปลืองต่อทรัพยากร ตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ไปจนถึงการจำกัดของสินค้านะครับ โดยมีการปรับลด
เป็นไงบ้างครับพี่
การใช้งานพลาสติกนะครับในแพ็กเกจ
พี่ว่าตัดผมเดิมก็ดีแล้ว
มาตั้งแต่ Galaxy เอส แปด ต่อมาก็ได้เลิกแถมหัวชาร์จใน Galaxy เอ ยี่สิบเอ็ด และล่าสุดนะครับแนวนี้เนี่ยก็ขยายมาจนถึง Galaxy A หนึ่งสามเอสองสาม
น้องสาวค่ะพี่เพิ่งหัดขับวันแรก
เอ็มสองสามและเอ็มสามสาม
ทั้งหมดที่พวกเขาทำ
นะครับพร้อมกันด้วยส่อแววไม่แถมหัว
มีเหตุผลครับ
ไปสัมภาษณ์มาเป็นไงบ้างอะ
ชาร์จมาแล้วนะ Samsung ประกาศแรกนะครับว่ากลยุทธ์ในการ
ไม่เป็นไร
ปรับเปลี่ยนนะครับให้บริษัทเนี่ยค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
น้องคนเดียวพี่เลี้ยงได้
โดยจะเริ่มจาก Galaxy A หนึ่งสอง กับ Galaxy เอ สองสอง ก่อนนะครับ
พวกเขาอยากเรียน
ที่จะยังมีหัวชาร์จแถมมาอยู่ แต่สื่อบางประเทศเนี่ยก็บอกว่า Galaxy A หนึ่งสาม
อยากสร้างครอบครัว
เอ สองสาม และ เอ็ม สองสาม เอ็ม สามสามบางรุ่นเนี่ยก็อาจจะไม่มีแถมมาแล้วนะครับ
อยากดูแลคนที่รักให้ดีกว่านี้
นอกจากนี้เนี่ยยังดูคลิปแกะกล่องของ Galaxy A หนึ่งสาม
เพราะเขาเชื่อว่าวันพรุ่งนี้
ในบางประเทศเนี่ยก็เผยโฉมว่าตัวกล่องเป็นกล่องแบนๆไม่มีแถมหัวชาร์จมาแล้วอะไรนั่นนะครับ
จะต้องดีกว่า และเราจะอยู่ข้างๆคุณ
ปัจจุบันนะครับขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
เพื่อให้คุณสู้
e-waste
สู้ดิ
กำลังที่จะสร้างความปวดหัวให้แก่ประชา
Samsung Galaxy เอสิบสอง
ประชานานาชาติทั่วโลกนะครับ
Smart Buddy
เนื่องจากว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นจำนวนมากในทุกๆปี
สู้ให้เร็วกว่าคนอื่น
แต่กลับย่อยสลายนานมากนะครับ
สู้ให้สวยงามกว่า
กำจัดทิ้งก็ได้ยากนะ แถมยังที่จะก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวด้วย
สู้ยังไม่มีขีดจำกัด
บริษัทผู้ผลิตสินค้าไอทีต่างๆก็พยายามที่จะผลักดันนโยบายนี้เพื่อแก้ปัญหาการเรา
สู้ไปด้วยกันให้นานที่สุด
เนื่องจากขยะตรงนี้นะครับ Samsung ก็เป็นอีกรายครับที่พยายามจะลดขยะด้วยเช่นเดียวกัน ก็ ถือว่าใครที่ซื้อ Samsung Galaxy A Series ในอนาคตอาจจะไม่ได้แถมหัวชาร์จไปแล้วนะ และเพื่อมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์นี้ก็สามารถเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับ
นิรชา
และตอนนี้นะครับช่องของเรามีการเปิดร้านค้าใน Shopee ด้วยขายของกินของใช้มากมาย
นิรชา มาค่ะ
สู้อย่างแข็งแกร่ง
เลยเพื่อคนไหนสนใจก็สามารถไปอุดหนุนก็ได้นะครับ
เพื่อตัวคุณเอง
โปรโมทร้านค้าใน Shopee ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมได้ลองเปิดขายสินค้าผ่านทาง Shopee นะครับ เพื่อนๆคนไหนแฟนข่าวคนไหนนะครับ สนใจอยากจะสนับสนุนช่องหรืออุดหนุนก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ โดยชื่อร้านเราชื่อพรประสิทธิ์รีเทลนะครับ โดยสามารถ search เป็นภาษาอังกฤษได้พรประสิทธิ์รีเทลนี่ หรือพิมพ์ภาษาไทยนะครับ พอเข้าไปในร้านเนี่ยก็จะมีสินค้าขายมากมายเลยครับ สินค้าที่ขายดีของเราอันแรกก็คือแหนมอ่าเป็นแหนมชุมชนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมียอดขายที่ดีถึง หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นเลยนะครับ การันตีรสชาติ สินค้าอันที่สองที่ขายดีเหมือนกันก็คือเปี๊ยะไก่ อันนี้คือไส้แน่นแป้งบางนะครับ ในราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ลงสินค้าไม่นานยอดขายก็ปาไปเกือบร้อยชิ้นแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็มีของสามัญประจำบ้านไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมนะครับ หนังปลาก็มีนะ สาหร่ายก็โอเคนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกล่องสุ่มของกินอ่าหลายๆคนอยากกินขนมนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดีสั่งกล่องสุ่มเรามาได้เลยเราจะจัดแบบโอมากาเสะไปให้นะครับพร้อมของแถมจุกๆนะในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะสนใจก็สามารถที่จะออเดอร์มาได้นะครับแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาเลยว่าสั่งกล่องสุ่มมาจาก YouTube อะไรเงี้ยครับก็รับของแถมจุกๆไปนะครับนอกจากนี้ก็มีของ ไอ ที เหมือนกันที่เป็นกล่องสุ่มนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็สามารถที่จะร่วมลุ้นของกล่องสุ่มของเราได้นะครับในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสินค้ามากมายเลยนะครับที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะแล้วก็มีสินค้าจัดโปรโมชั่นว่าจะเป็นแลคตาซอยนะครับ ลดราคาพิเศษกาแฟกระป๋องนู่นนี่นั่นมาม่ากาแฟซองนะครับมาครบเลยนะสนใจก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ สินค้าเราจะทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนและติดตามกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย